สวัสดีครับเจอช่องสายเปเล่ครับ พบกันอีกแล้วครับเมื่อนี้ อีกวันหนึ่งครับ อากาศแจ่มใสเนาะเมื่อนี้ เขากัโอ้ยเลี้ยงไอ้แม่อยู่ครับฝนบ่ตกจักเทีย จักเขาจักหญ้าเนาะ ครับ หารอบๆเนาะ ลำไยเฮาเกิดอีกแล้วดอก หมาก ดอก เดี๋ยวเบิ่งเมนูกันครับมื้อนี้มีหยัง นี่ ได้ปลาหมึกมาครับ ที่จังไดกินก็ อ่ะรอเบิ่งครับย่างเลย ที่แรกว่าสิเอาไปลวกถ้าเกิดยังมาย่างมาท่าน ป่านนี้มาท่านการแล้ว ขึ้นย่างเลย อึ๊บ อืม อืม โอ้ โอเคครับ หมึกไง จักหมึกอิหยังบ่จักซื้อมัน เดี๋ยวบอกจะไปซื้อตำหุ่งครับเพชร กินข้าวเช้าครับ นั่นแหละกินอยู่ข้าวเช้าก็เลยเที่ยงทีเดียวเลยจบ อ่ะรอเบิ่งครับ นี่ครับเอากำลังได้การเลย เอาต้องเลย ปลาหมึกเขาหนวดปลาหมึก ไปเคี่ยทานใส่กัน เกลี่ยมจักหน่อยครับสิแซ่บ สุกจักน้อยๆ อ่ะรอเบิ่งครับ ครับพริกอีกรอบกัน เสือกหวานจากใหม่แล้วล่ะ อืม กำลังเหลืองสวยเลย ไฟลุกจังหน่อยครับ ฮะเด็กการ กดหรอบ่
บ่ได้
อ่ะ สุกเรียบร้อย ซอยบะเมาเลยเขียวก็มีทุกคนอยู่ ตำหุ่งหาดเลย จบเทีเดียวเลย
น้ำจิ้มราดอีกทีบ่
น้ำจิ้มก็มีอยู่ถ้าบ่เอา บ่ท่านกินอยู่
อืม
อืมมาตรฐาน ยะปอก
ตอนใหญ่
ปอกปีก
เอาเมาเลย
บ่เมา เดี๋ยวกี่หอดตัดให้นะวันหมื่น
สวย โอ้
เปิด
น้ำกระจายเลยวะ หาดเลย เอาเลยห้อง
คือว่ามันนั่งแกะใส่กล่องเลยนี่ยะ
นะครับสูตรมันมาฮะพี่
ตัดเลย อ่า
นะครับ มาให้ใกล้หน่อย
แก้วหัวที่ว่า
ลุยเลยครับ อืม ครับ มาที่นี่ ในการมาก สวยๆ คุ้มค่าอยู่หรอก
อันนี้พ่ออย่างเงี้ย
มามากครับแบบที่นี่เรียบร้อยแล้ว ก็จะได้กิน มาครับแซ่บๆเมื่อนี้ คำเดียวเลยได้นี่ เสียนเนาะ
อืม
เอารุ่นนี้เลย โอ้นายอันนี้เด้
รอคนเปิด
เอาน้ำหลด เนาะน้ำยาเขาก็เงียบเบิดว่ะ
เนี่ย บ่แก้วบ่น้ำจิ้ม
เอาคอบอกเดีย เอาไหมอันนี้มาใส่ไหม มันกิบเลย
ไม่ได้
ห้ามเด็ดกูกัน
ได้จิ้ม
อืม
สบาย โอ้
โคตรไง ไปเลย
กินเกมบ่ตัวนั้น
อืม
หนักก็ใครอื่นได้พกหูฟังนี่ บ่ครับ
อืม
ซิมกันนะ
เย้ยโดดใส่
โอ้ตอนใหญ่ขโมน
กบกับกบกับเลย
อืม
อะไรมันกินนะ
แซ่บบ่
อืม
มีเสียงผมบ่
จี๊ดๆเลย
อืมแม่นแล้ว แม่นแล้วแม่นแล้วไป
ถึงใจเลยล่ะ
อืม
ไม่อยากจะเผ็ดเลย แม่งใหญ่เกิน
มันขากบเนาะ
สามตอนอิ่ม นี่ครับ
แห้งเบี้ยงโดนเท่าไรแห้งหน่อยลง
หดลงติ เป็น
น่ากึดดีดีวะกึบกรึบ โอ้
อ่า แซ่บที่สุดเลยประมาณนี้
เรียกดีว่ามันจิ้มฮะ
อืม เขาคือว่า บ่ให้ไปเบิ่งบุหมื่นอ้าย เราก็สิมีผู้ไปคือเก่าแต่ว่าครับว่า
หาเปล่าเนาะ โอ้คนอยู่เนาะ
อืม ก็อยู่ประกาศให้ไผฟังเลยครับ
คือว่าจับอยู่เงี้ยหรอครับ
ฮะ
งานวิดีโอเอาจ้ะ
เดี๋ยวโลกมาอีกแล้วนะ
แล้วจะดวงด้วย จับ มันบ่แน่หรอก มันห้าสิบห้าสิบเนาะ
นั่นแหละ
ว่าบ่ถึงก็เป็นไปบ่ได้นะ ว่าถึงก็เป็นไปได้อยู่
เปอร์เซ็นต์ถึงหลายกว่าเปอร์เซ็นต์บ่ถึงอีก
โอ้ยตัวเนาะใจอ้นเนาะไผบ่อยากได้
ในความคิดข้อย
ไผอยากได้อยู่บ่โจขอ ครับ กินไหมครับ
เอาน้ำยังไง เอาอัดลมบ่
มันก็ได้
หรือน้ำเปล่า
เผ็ดมากเลยวะ จุดจัด
แซ่บที่สุดเลย อ่ะ
เนื้อย่อยหยาดหยาดเยอะ นายะอร่อยปะ
โอเค
ยะมึงอยากกุ้งบ่ นิ่งเลยเนาะ กี่มังเลยอยากเจ้เป็นผู้สาวอ่ะ ยะ
เคยเห็นนะ
เฮ้ย เป็นสุดยอดเลยว่ะ เป็นทะลุโลก อืม เอาเผ็ดอีหลีเติ้น
ตกดูเดี๋ยววู้นี่ก็ได้
อืม ตำหุ่งบ่บันไดแต่ว่าน้ำจิ้มมาหนักกว่าเก่าเลยวะ
ไม่ต้องเป็นแสบยังไง แต่ก็กินแต่ผมบ้านอย่างนี้เนาะ
เออบ่บันไดนะ โอ้หากัน คำบ่โอ
หาเราคุยน้ำแล้วกินได้นี่ว่าได้แล้วเผ็ด
มีใครวะใครยังหน่อย แสบหมดทั้งปากเนาะ แสบหมดทั้งนอกเลยอยู่เนี่ย
รอบ
<laughs> ก็เป็นแสบข้างในแสบข้างนอกเลย
รอบปากแสบบัดเลย
สั่งวางไหนยะ
อืม
วางไหน
โคตรเผ็ด
บ่ <laughs> ปวดเพชรเลยบ่
รอนเดี๋ยวนี้
จัดให้ได้ยินวางสิบ่
ได้มันมาเอา ไปมา
ร้านร้านบ้านน้องอยู่บอก
มึงกำน้องโคกพ่ออยู่บ่พ่ออยู่บ่วางอยู่บ่
น้ำว่าแล้วมันยุบเลย
บ่
ตามยุบ
ฟังยายหนูที่ยายไปเพชรได้เตี้ยอะไรอยากได้เพชรลายผมบอกพริกมาใส่ให้เองติ ตัวถือพริกมาน้ำติ
บ้าบ่
อืมได้ได้ เราหยอกแล้ว เรากวนกวนกวนน้ำหน่อย
ปวดอีหลีแล้วหนาจังนิ่งซะบัดที่นี่ ยังบ่ยิ้มติ
ว้าว ว้าวเฮ้เฮ้สิ
นี่ครับ เบิ่งภาพใกล้ๆนะ โคตรเผ็ด ตัวเป็นตัวเลยป่ะ ขอดบักเดียเด้ป่ะ
อืม
เราได้สอดพอบ่
ไปไปได้แหละเอาให้อันยุ่งใหญ่
บ่
มันมันมันเศร้านี่
อืม
โอ้ แต่บาทเดียวซ้ำนี่ปลาหมึกนี่
กำว่า
โลละสามร้อย โลละสามร้อย
โลหนึ่งป่ะนี่
อืม โน้สุดยอดครับมันนี่กินบ่เบิดดอก เผ็ดคัก เผ็ดมากก็ว่าได้เลย
ต้องซุ่มกินเผ็ดอีหลีนะต้องมากิน
เผ็ดเกิน นี่หลันเผ็ดน้ำมันนี่
น้ำจิ้มซีฟู้ด
โคตรฟุด เผ็ดมากเลยวะเดี๋ยวไปต่อกันอยู่เทิงเทิงห้องครับ ต่อเติมเรียบร้อยแล้วที่กระจกเรียบร้อยแล้ว รอลุ้นกันว่าติดสีไหนเนาะ ที่จ่ายเงินจักหน่อยนี่แหละ มาครับถึงบ้านแล้วครับ เคลียร์พื้นที่เรียบร้อย ท่าน ทั้งหน้าหันละเซตอยู่ครับ เดี๋ยวสีหน้า
เราหย่อน
สีหน้าทั้งข้างอีกตัวครอบทั้งข้าง นี่เรียบร้อยแล้วพ่อจัด เองเลย นี่เทพื้นเทพื้นไม่อีก
อัดเลย
อืมนี่ว่ากระจกครับเนี่ย สีใสๆครับออกเขียวๆจักหน้อย
นี่ดิ เนี่ย
ใส่ติงลิงเลยครับ เขียวๆจักหน่อยเนาะ ใส่ติงลิงครับ สีสวย แกงจ้างปัง จะอัดอัดซิลิโคนขอบนะครับ น้ำร่องมันนะ มันห่างเห็นป่ะ อ๋อจัดเลยแล้วเรียบร้อย ติดไฟติดยังก็ เรามาเปิดเลย บรรยากาศน่ากินเรามากๆเลยแบบนี้เนี่ย นี่ครับ สีสวยเลยสะท้อนเล็กน้อยครับ นี่ มันห่างเอาต้องมาอุด นี่ ใส่ตึงลิงครับ
อืม อืม เดี๋ยว เกี่ยวแบบไม่เกี่ยวตรง บ่รู้ครับ
เมื่อวานมันมีกระจกว่ะนะ มันมีกระจกอีหลีตัวน่ะ
โอ้ยกระจกเดียวไม่ดีแล้ว
ว่าอยู่ คือแก่งแท้นี่วะ ปฏิย่างรัดมาแล้วย่านต่ำ
อย่างพวก
เออ
ห่อเลยมาเลยว่า
อืม
ห่อลงหันก่อน
แน่เนาะ
เอสิเก้าขาแล้วนึกว่าไม่เกิดจุกกันเลย
หรือว่ามีกระจกเลย
เลยออก
อ้อมมาประตูเลยเนาะ นี่ ห้องน้ำครับมัวๆเล็กน้อย กันมันดับ มีคุ้นๆ เข้าไปก็จะทาสีครับ สีเคลือบ สีเคลือบเหลี่ยมๆใส่เลย ติดไฟติดฝ้า น้ำเขาครับ โดน ช่วยจอบาดาล จอบาดาลอีก กดเอาเลยวะ ใส่ก็เอาผู้วานหรอวะ เอามาโอ้อุปกรณ์หลายตัว
เครื่องมือเรา ใส่
บ่
อันแต่ละอย่างมันจะใส่อุปกรณ์อันเดียว
ซิลิโคนมัน ทำกาวแล้วที่ มายาล่องแนวมันครับที่มันต้องห้าง อ่อนครับ มีไส้แอนละมึงส่ง เรียบร้อยแล้วครับ เอาเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวจะเทพื้นข้างหน้าครับ ถ้าโต๊ะมาลงกะเปิดขวดเลยครับ เทครับ ท้ายแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ครับส่องสายไปเลยเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับเนาะคือมาติดฝ้ากับเทพื้นเนี่ย ติดฝ้าติดไฟครับโอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับส่องสายไปเลยเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ